I like a side of the pickle. I just got Morty and Rick. He got me.
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้คำสั่งแอดมินต่างๆนะครับผม เวลาเราใช้คำสั่งแอดมินนะครับผมเราสามารถกด F8 พิมพ์คำสั่งได้เลยนะครับ หรือว่ากดตัวปุ่มในเซิร์ฟนะครับผมที่มันใช้สำหรับในการพิมพ์นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว F8 นะครับ และเวลาเราจะเสกของนะครับผมเราก็พิมพ์ในนี้ได้เลยนะครับคำสั่งต้องมีทับนำหน้านะครับผมเรามาดูกันว่าคำสั่งต่างๆมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้คือคำสั่งพื้นฐานเลยนะครับของการเป็นแอดมินนะครับผมที่ต้องรู้ โอเคครับผมคำสั่งต่างๆนะครับเสกปืนนะครับผม give item แล้วก็เลขแล้วก็ item แล้วก็จำนวนนะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่อง F8 นะครับผมทับ give item เลขก็คือ ID ผู้เล่นนะครับ เลขดูจากไหนก็คือดูจากตรงนี้นะครับผมปุ่ม delete นะครับมันก็จะบอก ID เรานะครับผม ID 11 เราก็ใส่ ID 11 ไปนะครับ โอเคครับผม แล้วเราก็ใส่ชื่อไอเทมนะครับว่าเราจะส่งไอเทมอะไรให้นะครับแล้วก็จำนวนกี่ชิ้นนะครับเสกปืนก็เหมือนกันครับแต่ว่าต้องตั้งเป็นคำว่าอาวุธนะครับแล้วก็เลขก็คือ ID เหมือนกันแล้วก็ชื่อปืนนะครับแล้วก็จำนวนกี่กระบอกก็ว่าไปนะครับ ส่วนชุบนะครับผมก็ทับ revive นะครับแล้วก็เลขก็คือ ID เหมือนกันนะครับชุบ all ตัวนี้ต้องมีสคริปต์ชุบ all นะครับหรือว่าชุบทั้งหมดตัวนี้ต้องมีสคริปต์ในเครื่องถ้ามีแล้วก็สามารถพิมพ์ทับได้เลยนะครับทับชุบ all ได้เลยเวลาวาร์ปไปหาผู้เล่นนะครับผมก็ทับ go to แล้วก็เลข ID นะครับเวลาจะดึงผู้เล่นนะครับผมก็ทับ bring นะครับแล้วก็เลข ID ที่เราจะดึงนะครับผม ค่านะครับผมเราก็สามารถพิมพ์ทับค่าได้ด้วยนะครับผมก็เป็นทับ slay นะครับแล้วก็เลข ID นะ อันนี้คือวิธีเสกเงินกับเสกปืนนะครับส่วนเสกเงินนะครับผมเมนูที่เสกได้ก็จะมีปุ่ม Home ชอช้างแล้วก็ F11 นะครับผมหรือพิมพ์ทับไปก็ได้นะครับผม ทับ set money เงินนะครับ แล้วก็ดูพิกัดนะครับผมก็ทับโค้ดนะครับมันก็จะดูพิกัดได้นะครับผมทำตัวอย่างให้ดู นี่นะครับผมเราเห็นเลขพิกัดแล้วนะครับเลขอยู่ข้างบนหัวเลยนะครับผม นี่คือทับโค้ดนะเราก็สามารถดูเลขได้นะครับอันนี้วิธีเซตยศนะครับผมเวลาเราจะ add ยศตำรวจหรือว่าเลื่อนยศให้ตำรวจนะครับผม ไม่ว่าเลื่อนยศต่างๆนะครับสามารถพิมพ์ทับเซตยศได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดู แล้วผมจะเซตตัวเองเป็นตำรวจนะครับผมอันนี้ผม ID 11 นะครับผมก็กดไป แล้วก็พิมพ์ทับนะครับ set job ID 11 POLICE police เป็น police 2 แล้วกัน โอเคครับผมเมื่อเรา add ยศแล้วนะครับ ก็ให้เรากดปิด delete แล้วดูใหม่นะครับผมนี่นะครับผม เป็นตำรวจแล้วนะครับ อันนี้คือวิธี add ยศตำรวจง่ายๆเลยนะครับผม ก็นี่นะครับสามารถใช้คำสั่งตำรวจได้เลยนะครับ เราสามารถ add ยศได้แล้วก็ add อาชีพได้ทุกอาชีพเลยนะครับผมที่อยู่ในประเทศของเรานะครับ ก็พิมพ์เหมือนกันครับทับ set job แล้วก็ ID นะครับ แล้วก็ชื่อที่เราจะให้เขาเป็นนะครับ เช่นอาชีพครับผม แล้วก็ตามด้วยขั้นนะครับผม ส่วนระบบแอดมินในเซิร์ฟนะครับผม บางสคริปต์ก็จะมีปุ่มแอดมินชอช้างนะครับ แล้วก็ปุ่ม home นะครับผม ก็สามารถฆ่าเสกเงินอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ฆ่าเตะลอยแข็ง ดึงผู้เล่นไปหาผู้เล่นตบทำให้ผู้เล่นค้างแล้วก็แบนผู้เล่นได้นะครับ ใส่ยศแอดมินระดับสิทธิ์เสกเงินเข้าตัว แล้วก็เสกเงินเข้าธนาคารได้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ยังมีปุ่ม F11 นะครับผม จะมีแค่บางสคริปต์ของเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ เราต้องดูด้วยว่าสคริปต์ของเรามีเมนู F11 หรือเปล่านะครับ แต่ละสคริปต์ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าพิมพ์คำสั่งอ่ะจะใช้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเสกรถได้นะครับ สามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับผม ถ้าเมนู Admin F11 นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสภาพอากาศได้ด้วยนะครับผม สามารถเปลี่ยนสภาพบรรยากาศได้ด้วยนะครับ หิมะตกหรือว่ากลับเป็นสภาพปกติได้หมดเลยนะครับ สามารถปรับเวลาได้ด้วย ว่าจะเอากี่โมงนะครับผม โอเคครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้ด้วยนะครับผม